ถ้าจะให้พูดถึงวัดที่อยู่บนยอดเขาและติดกับแม่น้ำโขงก็จะอดนึกถึงวัดนี้ไม่ได้เลยนะครับ วัดภูมโนรมย์ จังหวัดมุกดาหาร วัดภูมโนรมแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนยอดเขาติดแม่น้ำโขง การเดินทางขึ้นไปยังวัดภูมโนรมนั้น จะต้องต่อรถสองแถวของทางวัด ขึ้นไปที่ด้านบน ทางขึ้นไม่ชัน ผู้สูงอายุสามารถขึ้นได้สบายๆเลยนะครับ ด้านบนจะมีจุดไฮไลท์อยู่หลายแห่ง หนึ่งในนั้นก็คือองค์พญานาคใหญ่ที่มีชื่อว่า พญาศรีมุกดา มหามุนีนิลปานาคราช และอีกสิ่งหนึ่งก็คือองค์พระใหญ่ พระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ ตั้งอยู่บนจุดสูงสุดของวัดครับ ในส่วนของพระยาศรีมุกดามหามุนีนิลปานาคราชนั้น เป็นองค์พญานาคที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยว ทั้งในด้านของศิลปะที่มีความวิจิตรงดงามในการสร้างสรรค์ ความยิ่งใหญ่อลังการตระการตา และความศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เลื่องลือ พญานาคองค์นี้มีความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร และมีลำตัวที่ขดไปมายาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร หันหน้าออกสู่แม่น้ำโขง เรียกได้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆ และเป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปที่สวยงามสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนเลยทีเดียวครับ นอกจากความสวยงามของสถาปัตยกรรมภายในวัดแล้ว ด้วยความที่ว่าวัดภูมโนรมแห่งนี้เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนยอดเขา ทำให้สามารถชมวิวแม่น้ำโขงได้แบบพาโนรามามองไปได้ไกลถึงฝั่งประเทศลาว โดยจุดชมวิวที่สวยงามที่สุดของทางวัดนั้น จะอยู่บริเวณฐานขององค์พระใหญ่ ซึ่งเป็นจุดสูงที่สุดของวัด หากใครมีโอกาสไปเที่ยวมุกดาหาร ลองแวะไปสักการะพญาศรีมุกดามหามุนี นิลปานนาคราช ที่วัดภูมโนรมกันสักครั้ง นอกจากเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์แล้ว ที่นี่ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงาม และยิ่งใหญ่ตระการตามาก